ดูท่าจะเป็นหนังยาวเสียแล้วสำหรับ โรนัลดินโญ่ อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลและโรแบร์โตพี่ชายของเขาที่ถูกตำรวจบุกจับคา รีสอร์ทยอชต์แอนด์กอล์ฟคลับที่กรุงอซุนซิโอนประเทศปารากวัยโทษฐานใช้เอกสารทางราชการปลอมในการเดินทางเข้าประเทศเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ล่าสุดทั้งเมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา ทั้งคู่ได้เดินทางไปขึ้นศาลเพื่อให้ปากคำโดยอ้างว่าพาสปอร์ตปลอมดังกล่าว เนลสันเบลอตติเจ้าของคาสิโนที่เชิญเจ้าตัวให้เดินทางมาร่วมงานการกุศลนั้นเป็นคนจัดหามาให้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามคลาร่า รุยดิอาสผู้พิพากษายังคงยืนกรานคำเดิมในข้อหากระทำการร้ายแรงที่คุกคามความมั่นคงแห่งชาติ ด้วยการใช้เอกสารของทางราชการที่เป็นเท็จ จึงมีคำสั่งให้ค้านประกันตัวรวมถึงกักขังพวกเขาเอาไว้ก่อนที่จะมีการตรวจสอบหาความจริงอีกครั้ง ซึ่งตัวของอดีตดาวเตะวัย สามสิบเก้า ปีและพี่ชายของเขาจะถูกจับยัดเข้าห้องขังในเวลาต่อมา แต่ทางการอนุญาตให้นำผ้าห่มและเครื่องนอนเข้าไปได้นอกจากนี้ยังยินยอมให้สั่งอาหารจากภายนอกเข้าไปกินได้อีกด้วย สำหรับเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในนอเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เมื่อโรนัลดินโญ่และโรแบร์โตพี่ชายได้รับเชิญให้เดินทางมายังประเทศปารากวัยเพื่อร่วมงานการกุศลซึ่งพาสปอร์ตปลอมดังกล่าวสามารถผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองมาได้แบบไม่มีปัญหา แต่อีกไม่กี่ชั่วโมงจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็บุกเข้าจับตัวพวกเขาในห้องของโรงแรม ซึ่งก่อนหน้านี้โรนัลดินโญ่ถูกยึดพาสปอร์ตจากทางการบราซิล เพราะมีคดีถูกศาลสั่งให้จ่ายค่าปรับข้อหาบุกรุกพื้นที่สงวนของรัฐบาล ต้องจ่ายหนี้ในข้อหานี้เกือบ สอง ล้านยูโร ซึ่งหากคดีนี้ยังไม่สะสางโรนัลดินโญ่จะไม่ได้รับพาสปอร์ตคืนจากรัฐบาล จึงทำให้เกิดเรื่องดังกล่าว